สวัสดีครับผมจากหลาย ๆ อี พี ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องของ process ของกระบวนการการจัดซื้อรถ ที่มีคุณภาพนะครับผม ทำให้ทางกลุ่มบริษัทเองเนี่ยก็มีการขายออนไลน์เยอะขึ้นนะครับ ด้วยความไว้วางใจของทางลูกค้าเองเนี่ยด้วยความเชื่อมั่นของลูกค้าเองเนี่ย เขาก็ดูในส่วนของสื่อผ่านออนไลน์นะครับทำให้ลูกค้าบางท่านเองเนี่ย บางครั้งเนี่ยไม่เคยได้เห็นรถคันนั้นเลย นะครับจะเห็นรถอีกทีคือวันส่งมอบรถ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดู process ตั้งแต่การส่งมอบรถ นะครับว่าถึงมือลูกค้าแล้วเป็นยังไงเราส่งตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูสักสองเส้นทางที่เราส่งกันอยู่ในยุคสถานการณ์แบบนี้เนี่ย New Normal มันก็คงอาจต้องปรับเปลี่ยนนะครับ โดยมาตรฐานเนี่ยที่กลุ่มบริษัทเราได้วางไว้เนี่ยผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ความพอใจสูงสุด โดยผมเองเนี่ยว่าไม่ได้กังวลเลยนะครับว่าในวันที่เราส่งมอบไปแล้วเนี่ยลูกค้าเขาไม่รับก็ได้นะครับผมถ้าสมมุติว่าวันที่ผมไปส่งรถแล้วเนี่ย ลูกค้าเองไม่พอใจเนี่ยไม่ต้องรับรถนะครับผมผมไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเลยเพราะว่าเรามั่นใจอยู่แล้วมาตรฐานของเราเนี่ยทุกกลุ่มบริษัทของเราเนี่ย มันคือสุดยอดที่สุดแล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูกัน
นี่ครับวันนี้เราอยู่กันที่ยนตการยุทธานะครับ วันนี้ต้นมีสิ่งดีๆ ที่จะมาแนะนำคนที่อยู่ต่างจังหวัดคนที่อยู่ไกลเนาะนี่เลยวันนี้เรามีการนำส่งมอบรถ Benz ซี สองร้อยนะครับ ไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเห็นไหมว่าลูกค้าที่อยู่ไกลก็สามารถออกได้ ไปดูกันเลยว่าถึงสุราษฎร์แล้วลูกค้าชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับ
การซื้อขายกับยนตการเป็นไงครับ
ก็ดีครับ
การบริการของยนตการดีไหมครับ
ดีครับ
ครั้งนี้นะคะเราจะนำรถไปส่งกันนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้ส่งใกล้ๆนะคะ เราไปส่งถึงเชียงใหม่ ไปกันเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะเพราะถามอะไรตอบเร็วมากเลย <laughs> ค่ะ
แล้วครับ และการขนส่งของบริษัทเป็นไงครับ
ถ้าถ้ามีโอกาสจะใช้
ครับ
ใช้บริการใหม่แน่นอน
บริการ
ได้ครับ
เนาะ ค่ะ
คันถัดไปเดี๋ยวก็คงซื้อที่บริษัทนะครับ
ขอ
ค่ะเยี่ยมมากค่ะ
ถัดไปจะซื้ออีกค่ะ
เดี๋ยว
น้องภูมิเยี่ยมนะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ คลิปวิดีโอที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับผมที่ทางผมเองอยากจะบอกต่อในเรื่องของเอ่อวิธีการซื้อรถในกลุ่มบริษัทของเรานะครับผม ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าลูกค้าเองเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดกับสิ่งที่เขาได้รับ เพราะว่ามันคือ core business ของบริษัทเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามชมวันนี้เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงครับผม ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ